ขึ้นมาบนบ้านนี่หิวอะไร หืม ทำไมทำหน้าอย่างนั้นล่ะลูก ครับขออะไรขอหม่ำหนมเหรอ ข้าวหนูกินแล้วไง ฮะ หนูกินแล้วครับทำไมนั่งหล่ออย่างนั้นแล้วไหนถ้าใครสอนให้นั่งท่านี้นะ ยิ้มหล่อได้เหรอ ครับอ่ะยิ้มหล่อโอ้ยยิ้มหล่อด้วย <laughs> มอมแมมครับ เอาหาใคร หาใครครับ โอ้โอเค ไม่ลงเลยเหรอบ้านนี่วันหยุดนี่อยู่บ้านดีกว่าอยู่บนบ้านดีกว่า เหรอ วันหยุดก็เดินตามแม่ไม่ห่างเลยใครสอนให้นั่งอย่างนั้นล่ะแมมแมม อืม สบายเหรอครับทำไมนั่งอย่างนั้นอ่ะ <laughs> ไม่ลงไปหาพี่หมีเหรอ ฮะ ไม่ลงไปหาพี่หมีข้างล่างเหรอครับไม่ไป ผมจะอยู่กับแม่เหรอวันหยุดน่ะเหรอ โอ้คิดถึงคิดถึงแม่คิดถึงครับผมจะอยู่กับแม่ <laughs> พอละ โอเครอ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  โอ้ยอ้อนจังเลย ไอ้ลูกหมาอ้อนจังเลย อืม